คำศัพท์ภาษาอังกฤษ My body ร่างกายของฉัน Hand Hand สีสษะ Eye Eye ดวงตา Ear, ear, nose, nose that move, mouth, mouth, arm, arm, can, foot, foot, how. เล็กเลขาแ a n d h แ n นมือที e e t h ฟันอ y e บ r o w อ y e b r o w คิวทั ber, ้ o ทั u งลิ้น นี่นนิเขาเนกเนกคอฟิงเกอร์ฟิงเกอร์นิ้วมือเท้าเท้านิ้วเท้า Should s h ไหล่ไหล่ hair hair เส้นผม elbow elbow ข้อศอก waist waist เอว hip hip สะโพก abdomen abdomen ท้อง bottom bottom ก้นดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพิมพี่พิม English Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ